สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดก็จะมาให้เบิ่งน้องหมาเนาะค่ะ นัดไปได้น้องหมามา นัดก็เลยจะพามาให้เบิ่งน้องหมา <laughs> นัดก็ได้น้องหมามาตั้งแต่วันเสาร์วันเกิดลูกชายค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังเป็นเบบีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าน้องหมาตัวนี้ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คือแบบน้องม้าตัวนี้นัดก็ได้มาวันเสาร์เนาะค่ะวันเกิดลูกชายนัดเพิ่นอยากได้น้องเนาะค่ะก็เลยน้องที่ว่าก็คือน้องหมาเนาะจ้ะเพราะว่าอ่านัดเอาลูกอีกคนบ่ได้แต่ว่าบอกถึงว่าถ้านัดจะเอาก็เอาได้อยู่ค่ะพี่น้องจ๋าลูกอีกคน เพียงแต่ว่านัดก็มีปัญหาที่ว่านัดบ่มีญาติพี่น้องซอยนัดเบิ่งอยู่เมืองนอกจ้ะเพราะว่าการมีลูกอยู่เมืองนอกมันก็ลำบากเด้อจ้ะถามว่าลำบากแฮงบ่มันก็บ่ได้ถึงขั้นก็ว่าแบบมีลูกแล้วมันลำบากมีลูกนัดคิดว่ามันมีความสุขมากกว่ามาอยู่เมืองนอกมีลูกลำบากแฮงบ่ นัดคิดในความคิดของนัดนัดว่ามันบ่ได้ลำบากอิหยังแฮงหรอกค่ะพี่น้องจ๋ามีลูกมันแฮงยิ่งเฮ็ดยิ่งดีค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดให้เฮามีความสุขพร้อมจ้ะแล้วก็เฮ็ดให้เฮามีเพื่อนนำบ่เหงานำจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าเฮาก็ได้อ่ากำลังใจจากลูกนั่นล่ะค่ะซอยเป็นกำลังใจให้เฮาซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้องจ๋าก็ได้แรงใจจากลูกชายนัดก็คือแมทธิวเนาะค่ะ อ่ามาที่นี่มันมันจะมีปัญหาแต่ว่าเวลาเฮาไปเฮ็ดงานเพราะว่านัดกับสามีสองคนเนี่ยต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานจ้ะ ซึ่งอ่ามันบ่มีเวลาแบบเบิ่งลูกค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งถ้าเกิดว่านัดจะมีลูกอีกคนเนี่ยนัดอาจจะได้ออกจากงาน ซึ่งถ้านัดบ่เฮ็ดงาน ถามว่าออกได้บ่ก็ออกได้อยู่รัฐบาลเขาก็ซอยอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันอาจจะบ่ได้หลายคือเฮาเฮ็ดงานเนาะค่ะแต่ว่า ถ้าเฮาเอ่อ ออกจากงาน นัดก็มีภาระ พ่อแม่ที่นัดที่ต้องเลี้ยงดูที่ต้องส่งเงินกลับบ้านเป็นประจำซุเดือนซุเดือนเนาะค่ะนัดก็จะขาดการดูแลพ่อแม่ในจุดนั้นถ้าเกิดว่านัดบ่เฮ็ดงานเพราะว่าสามีนัดเพิ่นก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยัง นัด ขึ้นมานี่นัดก็ต้องเฮ็ดงานคือกันซอยกันทำมาหากินซอยกันเฮ็ดเฮ็ดงานเพราะว่า สามีนัดเพิ่นบ่ได้รวยค่ะเพิ่นก็พอมีพออยู่พอกินบ่ได้เดือดร้อนอิหยังเพียงแต่ว่าเฮาก็มีรายจ่ายเนาะค่ะค่าบ้านค่าเช่า ค่านั้นค่านี้จิปาถะเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเยอะแยะเนาะค่ะ เฮาก็มีรายจ่ายเฮาก็บ่แม่นว่าจ่ายแค่อยู่เมืองนอก เฮาก็มีรายจ่ายที่เฮาสิต้องแบบดูแลภาระทางบ้านเนาะค่ะเพราะว่าทางบ้านนัดเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะหมู่ป้าๆนำเราก็เป็นผู้สาวแก่เนาะค่ะว่าง่ายๆเพิ่นก็บ่ได้มีครอบครัวบ่มีสามีอ่าทางนัดพี่สาวจั่งซี้ก็ต้องแบบว่าซอยกัน ซอยกันดูแลหมู่เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็พ่อแม่อีกส่งเงินกลับบ้านภาระไสสิอ่านัดก็ อ่ามีภาระเนาะค่ะซอยพ่อแม่ใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะอ่าออกรถมาก็ยังใช้หนี้บ่ทันเบิดเนาะค่ะ อันนี้นัดบ่อายเด้อค่ะเว้าเรื่องนี้นัดบ่อายดอก เพราะว่าเฮาเว้าความจริงเฮาเฮ็ด YouTube สิเวลาเฮามานั่งเว้าอิหยังสิถ้าเฮาอ่ากลายเป็นคนแบบว่ามาเว้าโกหกต่อหน้าสื่อต่อหน้าผู้คนเสียมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบบ่น่าเชื่อถือบ่ค่ะ ถ้าเฮาสิแชร์อิหยังเฮาสิแบ่งปันหยังซี้เฮาต้องเว้าเรื่องจริงค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งนัดบ่อายเด้อค่ะที่นัดเว้าว่าเออนัดมีหนี้มีสินนัดยังใช้หนี้ค่ารถบ่ทันเบิดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าที่ออกรถให้พ่อแต่ว่าอ่าถามว่าอยากมันก็ใกล้สิเบิดแล้วค่ะพี่น้องใกล้สิเบิดแล้ว เพียงแต่ว่านัดรอจังหวะรอจังหวะเนาะค่ะ เพราะว่าอ่านัดก็คุยกับสามีแล้วเนาะค่ะอ่ารอจังหวะเท่านั้น ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นอีหลี ถึงวันนั้นอีหลีนัดก็คิดว่าหนี้ก็คงก็คงสิเบิดหนี้ค่ะพี่น้องจ๋าถึงวันนั้นอีหลี ตอนนี้กำลังรอรอคอยความสำเร็จอยู่เนาะค่ะ ก็ปรารถนาเนาะค่ะ อธิษฐานสักวันหนึ่งเนาะค่ะ นัดอาจจะอ่าถ้าประสบความสำเร็จอันนั้น นัดก็หวังว่าอ่านัดจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้พ่อแม่ได้เพิ่นสบายใจขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะบ่ว่าไผหรอกค่ะทุกคนอ่าบางคนเพิ่นอาจจะมีหนี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนาะขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นสิเอาออกมาเว้าบ่สิเอามาออกสื่อบ่ประมาณนี้เนาะค่ะก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่อ่าผู้ใดสิมาเว้าอยู่หน้าจออยู่อันนี้เนาะค่ะสิมาบอกมาอันนี้ แต่อันนี้คือ YouTube นะเฮ็ด YouTube นะก็แชร์จากประสบการณ์จริงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้มาเว้าตั๋วบ่ได้มาหลอกล่อบ่ได้มาแบบว่าอ่าเว้าแบบว่าแบบโลกสวยอิหยังประมาณนั้น คือแบบเว้าออกมาจากใจอีหลี จากชีวิตจริงของนัดอีหลีเนาะค่ะ คือแบบนัดแชร์ประสบการณ์จากชีวิตจริงในต่างแดนอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องแบบว่ามีลูกในต่างแดนมันยากมันลำบากแค่ใดเนาะค่ะ มันบ่ได้ลำบากแรงอิหยังเท่าที่นัดเว้ามาเนาะค่ะ เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องงาน คือว่านัดเฮ็ดงานเท่าที่นัดเฮ็ดงานที่ผ่านมาที่นัดเลี้ยงลูกมาเนี่ยแต่ก่อนเลยคลอดลูกใหม่ๆตอนนั้นแม่ย่านัดยังยังอยู่เนาะค่ะแม่ย่านัดซอยเบิ่งก็มีคนซอยเนาะค่ะนัดก็ได้ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยังก็มีช่วงหยุดไปช่วงท้องก็ได้หยุดยาวอยู่ตอนคลอดลูกก็ได้หยุดยาวอยู่แต่ว่าก็กลับไปเฮ็ดงานอีกบัดทีนี้นัดก็อ่าอ่าก็ผลัดเปลี่ยนกันกับสามีเนาะค่ะนัดก็อาศัย holiday แหน่หยุดเพื่อเบิ่งลูกผลัดเปลี่ยนกันกับสามีบัดนี้กลับเมืองไทยแหน่บัดนี้ก็มีผลกับอ่าวันหยุดวันหยังสิต้องแบบว่าอ่าต้องแบ่งสัดส่วนแบบจั่งใดล่ะต้องจัดแจงดีๆนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันหยุดจั่งซั้นจั่งซี้กี่มื้อไสโรงเรียนหยุดอีกบัดนี้โรงเรียนก็มีวันสำคัญหยุดแบบจั่งใดล่ะ แบบมันบางครั้งเราก็แบบว่าบ่รู้สิแบบจัดแจงจั่งใดเพราะว่าโรงเรียนบางทีหยุดกะทันหันก็มี บางครั้งก็บ่แจ้งเราล่วงหน้าบางครั้งก็แจ้งจ่อๆจั่งซี้นัดก็ต้องไปแบบว่าถามบอสประจำย่างเข้าไปหาบอสจนอยากอายบอสจนบ่กล้าสิถามอะแต่นัดก็บอกอ่าบอกความจริงแบบเปิดใจคุยกับบอสเนาะค่ะว่าอ่านัดมีความจำเป็นอีหลีนัดบ่อยากหยุดงานนัดบ่อยากสิมาถามบ่อยจั่งซั้นจั่งซี้บางทีก็อ่า สมมุติว่านัดเฮ็ดงานวันจันทร์แต่ว่าโรงเรียนเขาหยุด นัดเพิ่งรู้นัดก็มาขอบอสหยุดวันจันทร์แล้วนัดก็สับเปลี่ยนกันกับหมู่หม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะ ถ้าบางคนเขาสับเปลี่ยนให้นัดได้ มันก็บ่เป็นหยัง สับเปลี่ยนกันคล้ายๆว่านัดสมมุติว่านัดอ่าเฮ็ดงานวันจันทร์หมู่ก็เฮ็ดแทนนัดแล้วนัดก็ไปเฮ็ดแทนเขาเจ้าวันอื่นซี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าหมู่เขาเฮ็ดให้เราบ่ได้จั่งซี้ถ้านัดบ่สามารถเฮ็ด holiday ได้ นัดก็หยุดไปแบบบ่ได้บ่ได้เงินค่ะพี่น้อง เพราะว่านัดเคยเจอแล้วหลายรอบแล้ว แต่นัดเลือกเลือกเลือกที่จะดูแลลูกมากกว่านัดบ่สนใจว่านัดอ่าหยุดเบิ่งลูกแบบบ่ได้เงิน นัดจะบ่ได้สนใจในจุดนั้นเพราะว่านัดเอาลูกก่อนเนาะค่ะ งานบ่มีก็ก็เฮ็ดเอาใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเขาบ่ได้ไล่เราออกหรอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็ดีอย่างอยู่เมืองนอกคือว่าเขารับฟังเหตุผลของเรา อ่าเราสามารถแบบว่าใช้กฎหมายคล้ายๆเขาเขาเอิ้นหยังล่ะนัดก็บ่เขาบ่เอิ้นบ่ถูกคือกัน เพราะว่าสามีบอกให้ฟังว่า อ่าเราใช้กฎหมายแบบว่าบ่มีคนดูแลลูกเราเราจำเป็นต้องแบบว่าหยุดงานเพื่อที่จะมาดูแลลูกเราเพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของเราแต่ว่าโรงเรียนเขาหยุดแบบกะทันหันเขาบ่ได้บอกเราล่วงหน้าก็มีค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยปัญหานัดก็เลยบอกกับบอสเนาะค่ะบอสเพิ่นก็เลยเข้าใจบอสเพิ่นว่าเพิ่นถึงแม้ว่าเพิ่นจะบ่มีลูก แต่เพิ่นก็เข้าใจว่าอ่าจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นมีแค่นัด เพราะว่าพนักงานคนอื่นก็เป็นคือกันเขาเจ้าก็มีความจำเป็น แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะโชคดีกว่านัดคือว่าเขาเป็นคนประเทศนี้อยู่แล้ว เขาก็มีญาติพี่น้องมีผู้นั้นผู้นี้ช่วยดูแลค่ะ แต่สำหรับนัดนี้คือแบบว่าน่าจะไปจ้างแบบว่าพวกอ่าแค่พวกคล้ายๆเขาเอิ้นหยังล่ะ อ่าดูแลแบบส่วนตัวดูแลเด็กน้อยอะค่ะพี่น้องจ๋าส่วนตัวมันก็แพงค่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างลูกชายนัดบ่ยอมบ่ยอมไปแบบว่าดูแลส่วนตัวน่ะค่ะบ่ยอมไปอยู่หม้องหั้นแต่ลูกชายนัดเขาจะมักอยู่อ่าเนอร์เซอรี่ที่นัดเคยเอาไปตั้งแต่เขาตอนน้อยๆน่ะเนอร์เซอรี่ iKids Nursery ค่ะ ลูกชายนัดอ่ามักแต่ก็อ่ามีความผูกพันกับเนอร์เซอรี่ครั้งแรกที่เขาเคยอยู่น่ะค่ะนั่นแหละค่ะที่นี่อ่าปัญหาคือว่าช่วงปิดเทอมนัดโทรไปบอกว่าเอ่อเธอมีพื้นที่ให้ลูกฉันลงบ่ประมาณนี้นะฝากเลี้ยงนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเราต้องเสียเงินนะจ๊ะ ตอนแรกเขาจะบอกว่าลูกชายนัดเขาใหญ่แล้ว อายุเริ่มมากแล้วบัดทีนี้เขาก็บ่เขาก็จะบ่รับนะคะ เขาก็เลยบอกว่าลูกเธอเริ่มโตแล้วว่าซั่นนะแล้วก็มันบ่ทันมีพื้นที่ให้ลูกเธอลงอยู่ ยังยังเต็มอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋านัดก็เลยไปขอเฒ่าแก่คุยกับบอสอ่าว่าซอยฉันแหน่ว่าซั่นนะฉันบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดดีอ่าช่วงลูกปิดเทอมฉันก็ต้องเฮ็ดงานนำแล้ว อ่าฉันก็บ่รู้ว่าฉันจะต้องได้ลาออกจากงานหรือบ่เพราะว่าฉันบ่รู้ว่าฉันจะเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าลูกฉันบ่ไปแบบว่า care home แบบส่วนตัวคล้ายๆแบบว่าเป็นแบบดูแลเด็กน้อยอะค่ะเป็นแค่แบบ care child ประมาณนี้นะคะแบบดูแลเด็กอ่าแบบเป็นบ้านส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋านั่นล่ะลูกชายนัดบ่มักบ่ happy บ่อยากไปแบบนั้นข้างบ้านนัดก็ดูแลเด็กน้อยคือกันแต่ลูกชายบ่มัก <laughs> ข้างบ้าน ลูกชายนัดบ่ happy แบบเป็นส่วนตัว บัดนี้นัดก็เลยอยากไปแต่ไอคิดไอคิดผัดบอกว่าบ่ทันมีพื้นที่ นัดก็เลยคุยกับแฟนสามีถ้าสามีสิลดชั่วโมงสามีก็เงินเดือนหลายกว่านัดสามีก็ลดลดชั่วโมงบ่ได้เพราะว่าก็มีรายจ่ายคือกันเนาะค่ะพี่น้อง อ่าบัดทีนี้นัดก็เลยตัดสินใจนัดก็ขอบอลดชั่วโมงจากเฮ็ดสามสิบ contract กับประมาณสามสิบชั่วโมงนัดจะขอลดมาเป็นสิบหกชั่วโมงเนาะค่ะบัดทีนี้พอแต่ขอลดเฒ่าแก่ก็บ่ว่าหยังบอสเพิ่นก็โอเคนำเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็อ่าให้นัดลดสิบหกชั่วโมงเนาะค่ะ ก็เผอิญเผอิญจังหวะเนาะค่ะโชคซอยไอคิดเนอร์เซอรี่ โทรหานัดเนาะค่ะพี่น้องบอกว่ามีพื้นที่มีที่ว่างให้ให้ลูกชายนัดลงเพราะว่าฉันต้องขออภัยนะที่บอกว่าลูกเธอแบบว่าอายุมากนะแล้วก็ มันบ่สามารถแบบรับได้อย่างประมาณนั้นนะคะเขาเจ้าขอโทษแต่ว่าเขาเจ้าว่ามีพื้นที่เพราะว่าเขาเจ้าต้องการเงินอยู่แล้วเนาะค่ะเนอร์เซอรี่เขาเจ้าแบบต้องการอันนี้เงินต้องการแบบลูกค้าต้องการแบบดูแลเด็กอยู่แล้วนะคะพี่น้องจ๋านั่นล่ะ แล้วก็เลยดีใจว่าเออเฮามีแบบที่ซอยแล้วประมาณนี้นะก็เลยไปบอกบอสว่าอ่าฉันยกเลิกนะที่ว่าจะลดชั่วโมงเฮ็ดงานอ่ามันก็ได้เงินน้อยลงแต่ว่ารัฐบาลก็ซอยนัดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอ่าแต่ว่าอ่าพอดีจังหวะโชคดีไอคิดโทรมาว่าฉันมีที่ให้ลูกเธอลงแล้วว่าซั่นนะให้ลูกลงแล้วดูแลลูกเธอได้ว่าซั่นนะเธอสามารถเอาลูกเธอมาเข้าเนอร์เซอรี่ได้มาเฮ็ดกิจกรรมอยู่นี่ได้เพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างเลยว่าซั่นนะ แต่ว่าเธอต้องจ่ายห้าร้อยปอนด์ <laughs> นะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่า มันก็ดีเด้อค่ะเพราะแม่นว่าเฮาจ่ายเบิดอ่า tax เนาะค่ะเขาอ่าซอยจ่ายนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งแต่ว่ามันก็ มันก็บ่ดีอย่างบ่ดีอย่างคือแบบว่าเฮาต้องจ่ายด้วยเงินเฮาเองก่อนเฮาต้องจกกระเป๋าเฮาเองก่อนบัดนี้ tax เขาก็จ่ายเฮาทีหลังเขาให้เฮาจ่ายก่อนนะคะ ซึ่งไอคิดเนอร์เซอรี่เขาต้องการห้าร้อยปอนด์พี่น้องมันก็จะประมาณเอ่อตีซะว่า สองหมื่นห้าพัน ทางเนอร์เซอรี่เนาะค่ะ เอ่อ ฝากลูกดูแลช่วงซัมเมอร์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแมทธิวเขาเขาปห้าแล้วค่ะจบปห้าเนาะค่ะมาที่นี่เฮาไปฝากเนอร์เซอรี่เลี้ยงเขาคิดค่าเลี้ยงนั้น สองหมื่นห้าพัน ตีซะว่า สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยปอนด์เนาะค่ะแต่ว่าค่าเงินอาจจะขึ้นขึ้นลงๆอาจจะ สองหมื่น กว่าเกือบ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ค่ะถ้าค่าเงินลงเนาะค่ะ นั่นล่ะจ้ะเฮาต้องจ่ายก่อนเฮาต้องจกกระเป๋าเฮาก่อนนะก็ยอมจ่ายสิแพงใจก็ยอมจ่ายขอให้แต่มีคนเบิ่งลูกให้เพราะว่าจันเฮาก็ต้องได้เฮ็ดงานคือเก่าเฮาก็ได้เฮ็ดงานบ่แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะก็ยอมจ่าย เพื่อลูกเนาะค่ะเฮามีคนซอยเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะ ก็เลยเอาลูกเข้าเนอร์เซอรี่มื้อนี้แมทธิวก็เป็นวันแรกเนาะค่ะที่ไปเนอร์เซอรี่ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างค่ะพี่น้องจ๋าเขาก็มีอัน สมุดมาให้เฮาเบิ่งว่าเออวันจันทร์ถึงวันศุกร์กิจกรรมอะไรบ้างไป แคมปิ้งไปนั่นไปนี่โอ้กิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องแมทธิวมากมากแมทธิวฮัก โรงเรียนนี้มาก iKids Nursery แมทธิวมีความผูกพันตั้งแต่น้อยเนาะค่ะเขาเขาเนอร์เซอรี่ตัวนี้แต่เนอร์เซอรี่ตัวนี้แพง เนอร์เซอรี่อันนี้แพงเพราะหยังเพราะว่าเป็นเป็นของเอกชนนะคะพี่น้องจ้าเนอร์เซอรี่อันเนี้ยแพงอยู่ไกลโรงเรียนแมทธิวเรียนนั่นแหละค่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะก็มีปัญหาหมองนี้เนาะค่ะในการ มีลูกเนาะค่ะกับผลัดเปลี่ยนกับสามีที่สามีก็ขอบอดออกจากหม้องเฮ็ดงานมารับลูกรอนัดเนาะค่ะพี่น้องจ้ามันก็จะแบบว่าเป็นแบบจังไดล่ะอ่าบ่ค่อยลงโตปานใดในการเฮ็ดงงเฮ็ดงานเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลูกป่วยอันนั้นอันนี้บางทีลูกป่วยนะก็ไปเฮ็ดงานยามเช้าบ่ทันได้เฮ็ดงานซ้ำได้แล่นกลับมาเบิ่งลูกเอาลูกกลับมาบ้านลูกป่วยนั่นน่ะค่ะพี่น้องมันก็มีลำบากมองช่วงที่เขายังอายุยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะหลังจากที่เขาเขามหนึ่งสิเขาเริ่มใหญ่ประมาณนั้นคิดว่าอีกสองปีข้างหน้าเขาก็สิซอยเหลือเจ้าของได้บัดนี้เฮาก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะพี่น้องจ้าช่วงนี้เฮาก็อยากลำบากแน่เพราะว่าเขายังน้อยยังแบบว่าดูแลตัวเองบ่ทันได้นะคะยังปล่อยอยู่ผู้เดียวบ่ทันได้ อ่าเขายังแบบว่าเรื่องฟืนเรื่องไฟสิเฮาต้องระมัดระวังในบงในบ้านคือปล่อยเขาผู้เดียวบ่ได้เขายังดูแลตัวเองบ่ทันได้อะค่ะพี่น้องจ้านั่นแหละค่ะคือปัญหาแล้วอีกอย่างรัฐบาลเขาบ่ปล่อยให้เด็กน้อยอายุประมาณเนี่ยอยู่บ้านผู้เดียวมันมันบ่ถูกต้องเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอยู่นี่ แม้แต่ตีลูกก็ตีบ่ได้เด้ออยู่นี่กฎหมายแรงค่ะพี่น้องกฎหมายแรงอีหลี ตีลูกบ่ได้เด้อสิไปตีซี้ซั้วก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าการตีลูกตีหยังบอกสอนลูกการตะคอกใส่จังซี่บ่ดีเด้อจ้ะพี่น้องมันจะมีกฎหมายตัวกฎหมายอยู่นี่รุนแรงค่ะตีลูกก็ทั้งยากเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอยู่นี่ เนาะค่ะค่อยๆบอกค่อยๆสอนเขาเอา นั่นล่ะจ้ะ ก็นั่นล่ะค่ะการมีลูกในต่างแดนผู้ใดที่แบบอยากมาอยู่เมืองนอกอยากมีลูกนำสามีเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้สามีรวยก็ถือว่าโชคดีไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะแต่อันนี้นะก็มาแชร์ประสบการณ์ของนัดเองการมีลูกในต่างแดนมันลำบากแค่ใดมันก็บ่ได้ลำบากแค่หรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันยิ่งมีความสุข กว่าอีกค่ะนัดคิดว่านะเปลี่ยนจากความลำบากมาเป็นความสุขเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดงานเหนื่อยๆสิลูกถามว่าแม่เหนื่อยไหมหิวไหมเฮาก็มีความสุขแล้วกำลังใจจากหม้องนี้มันเฮ็ดให้เฮาแบบหายเมื่อยทันทีบางทีเฮาเลิกงานเมื่อยเมื่อยมาลูกก็เลิกเรียนมาเฮามานั่งพักแป๊บนึงเอ่อย่างไปครัวไปแอบเห็นลูกยื่นล้างจานให้ ก็มีแฮงล่ะค่ะพี่น้องจ๋าบางครั้งแมทธิวก็เซอร์ไพรส์บางครั้งลูกชายนัดก็เซอร์ไพรส์นัดเนาะค่ะนั่นล่ะจ้ะลูกเขาก็ฮู้ความเขาก็มีความฮู้ความอยู่ในตัวของเขาเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะมีลูกมันก็ดีอยู่จ้ะถามว่านัดอยากได้อีกบ่นัดก็อยากได้ลูกอีกคนเนาะค่ะเพียงแต่ว่า อ่านี่แหละค่ะปัญหาหม้องเนี่ยมันแบบว่าถ้านัดมีลูกอีกคนเนี่ยนัดอาจจะได้แบบหยุดงานออกจากงานสินะคะพี่น้อง มันลำบากในการแบบว่าบ่มีคนซอยเบิ่งนะคะนัดก็เลยตัดสินใจกับสามีคุยกันว่าเอาผู้เดียวก็พอเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านัดก็ยังมีภาระหลายอย่างเนาะค่ะ แต่แต่กี้นะก็อยากมีสองคนล่ะค่ะ มีผู้ชายผู้หนึ่งแม่หญิงผู้หนึ่งก็โอเค เป็นเพื่อนให้ลูกชายนัดเนาะค่ะ เป็นน้องเอาน้องให้ลูกอีกผู้หนึ่ง บัดทีนี้คิดไปคิดมามันก็ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่มีคนซอยเบิ่งเนาะค่ะ ลูกสามีนัดก็มีลูกเลี้ยงก็มีลูกเพิ่นอยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็มีลูกคือกัน มีน้องคือกันบัดนี้ อ่ามันก็บ่ได้แบบว่าอาศัยเขาบ่ค่อยได้นะคะพี่น้องจ๋าเขาแบบบ่มีเวลามาเบิ่งลูกให้เฮาเขาก็เฮ็ดงานคือกัน เฮาแต่ว่านัดเนี่ยบ่มีญาติพี่น้องอยู่นี่ ทั้งสามีญาติเขากับลูกเต้าหลานเหลนหลนเขาก็เยอะแยะนะคะบ่มีคนซอยเบิ่งนั่นล่ะค่ะคือปัญหาว่าเป็นหยังนัดบ่สามารถมีลูกได้บางคนก็ถามนัดมาว่านัดบ่อยากได้น้องอีกคนบ่คือบ่เอาเอาจักสามคนเพราะเป็นหมู่ลูกชายเนาะค่ะเพราะเขาสิได้มีหมู่เล่นเนาะค่ะอ่าก็มีคนถามหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่านัดมี มันอยากถ้ามันมีก็มีได้อยู่ค่ะแต่มันหังมีปัญหาหม้องนี้เนาะค่ะการแบบว่าตารางอ่าการงานการนั้นการนี้มันบ่มีคนซอยเบิ่งน่ะค่ะพี่น้องเท่าที่นัดบอกให้ฟังนี่ล่ะค่ะ ก็เลยต้องมีลูกผู้ชายคนเดียว แต่ว่าน้องหมานี่คือว่าลูกชายนัดเพิ่นอยากได้อยากมีหมู่เล่นก็เลยซื้อน้องหมาให้ลูกชายเนาะค่ะเอาล่ะค่ะมื้อนี้นะก็มาแชร์อ่าประสบการณ์เนาะค่ะการแล้วก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเกี่ยวกับการมีลูกในต่างแดนมันลำบากแค่ไหนยังไงเนาะค่ะเป็นหยังนัดถึงบ่สามารถ มีลูกได้อีกคนถามว่า นัดน่ะอยากมีอยู่แต่ว่านัดบ่สามารถแบบว่าเอาได้เพราะว่านัดมีปัญหาที่ว่านัดบ่มีคนซอยดูแลเนาะค่ะบอกง่ายๆคือบ่มีคนซอยดูแลนะก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใดที่แบบว่าอยากมาอยู่เมืองนอกแล้วก็กำลังคิดกำลังวางแผนเนาะค่ะว่าอยากมีลูกจังซั่นจังซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าครอบครัวแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องอ่าบ่ต้องแบบว่ามาคิดแบบว่าต้องต้องเป็นคือนัดเนาะค่ะเพราะว่าอ่าบางครอบครัวเขาก็มีญาติพี่น้องซอยเบิ่งหลายจังซี้นะแต่ว่าของนัดเนี่ยทั้งญาติแฟนเขาก็มีหลนเหลนหลานโอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดว่าว่างที่จะมาเบิ่งให้นัดเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากะสองคนผัวเมียก็ซอยกันอีลุกอีลุน <laughs> ผลัดเปลี่ยนกันบางทีก็เฮ็ดงานแบบบ่ได้ได้เงินบ่ได้เงินก็มีเฮ็ดงานแบบบ่ได้เงินหยุดงานซื่อๆมาเบิ่งลูกเอาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ก็โชคดีถ้าเฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยโดนไล่ออกแล้วหยุดงานมาเบิ่งลูกลูกป่วยออกจากงานไปเฮ็ดงานบ่ทันได้เฮ็ดงานซ้ำโดนไล่ออกแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่อยู่เมืองนอกเขายังมีกฎหมายแบบว่าเขาบ่มีสิทธิ์ไล่เฮาออกเฮาขอออกมาเบิ่งลูกบ่มีคนเบิ่งหรือว่าโรงเรียนหยุดกะทันหันเสียเขาก็ให้เฮาเพราะว่าเขาเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องกฎหมายอยู่นี่เขามีบ่แม่นว่าอ่าเฮามันบ่แม่นความผิดของเฮาเพียงแต่ว่าเขาเฮามีเหตุผลนะคะพี่น้องจ๋าเขาเข้าใจในจุดนี้เนาะค่ะเอาล่ะค่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะหลับแล้วเว้าจนหมาหลับ <laughs> เว้าจนน้องหมาหลับเบิ่ง <laughs> เขายังเป็นเบบีอยู่ค่ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย <laughs> หลับ บ๊ายบายค่ะ